สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ No Name นะครับผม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 โอเคเราวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Nok Piece นั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำการล่าบอสหนวดขาวกันนะผมเพื่อ อา บี เซนโตหา บี เซนโตนั่นเองนะครับผมใช่แล้วผมมาคนเดียวครับก็คือน้องเซนดีต้าแล้วก็ฟาร์มไว้อยู่นะครับขออภัยด้วยตอนนี้เราก็อยู่หน้าบอสแล้วนะครับผมเย่เย่เปิดทางบอสวู้ฮู้ฮู้ฮู้อะไรกูเนี่ยทิ้งดองนะโอเคเรามีกุญแจห้าหกเจ็ดแปดเก้าครับประมาณห้าดอกครับคุณนับเยอะทำไม ตอนนี้เรามีดาบที่พร้อมก็คือนี่ดาบแชงโกเซเบอร์นะครับผมแล้วก็ ผลแสงนะครับแล้วก็ลูกเตะซังจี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 สร้างโอเคเราไปเปิดประตูกันเถอะท่านผู้ชม ให้ตีสิ โอเคเปิดได้แล้วท่านผู้ชมผมนึกว่าเปิดไม่ได้เฮ้ยตั้งนานเนี่ยโหลกระโดดไปมา ฉันไม่ได้โง่นะเพื่อนนี่ฉันรู้ว่านายจะ skill อะไรนายจะทำอะไรนายจะทำอะไรฮัลโหลไปเถอะเฮ้ยให้ตายเถอะมาว้าวหอกแสงให้ตายไอหอกนี่เนี่ยตายซะเนี่ย หนวดขาวข้าขอข้าขอเหอะ ข้าขอเหอะ ลูกตุ้มรุมแล้วก็วิ่งก่อนครับถอยก่อน ลูกเตะความเร็วแสงเออมันมันรู้ได้ไงนี่ ตายเถอะหายไปครึ่งหลอด พระเจ้า นี่ตีง่ายมากบอสบอกเลยตีง่าย เราต้องรอจังหวะมัน skill ออกก่อนเราต้องรอรอจังหวะ รอจังหวะเออ skill ปั๊บกูเข้าและไอเวน ถอยก่อนนะครับผม ฟึบฟึบกระโดดโอเคกระโดดแล้วก็ใส่แล้วก็อีแล้วก็อีแล้วก็นี่แล้วก็ลูกเตะความเร็วแสง ลูกเตะความเร็วแสงลูกเตะแล้วก็ถอยประทับมุดของวัดหลวงพ่อหลวงพ่อไส้หลวงพ่อไส้ แล้วก็กระโดดแล้วก็จัมแล้วก็ตุ้มกลายเป็นโกคราส คราส ให้ตายเถอะ เจ้านี่แข็งแกร่งหนวดขาวตายเถอะที่ตีลงมันเองไอ้เหี้ยเอ้ยจีเดียดอ้า ลูกเตะความเร็วแสง แล้วก็หลวงพ่อหลวงบัตรวังโพอุ้ยไม่ได้เราต้องรอเสร็จโอเคอย่างนั้นก็ไม่โดนมั้ยเฮ้ยทำไมวิ่งช้าวะอืม กระ สียพะพะ ไม่ใช่ละคนละอย่างแล้วแล้วก็ตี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 ก็ตีมันตีมันตู้แล้วก็ตู้แล้วก็ตามแล้วตีเออกระดิ่งก็ไกลเลย นี่แน่ไอ้นี่หนวดคงหนวดขาวหรูหรูโอ้ยโฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบตายชิบหาย นี่โดดแบบเขาแบบเท่ๆแล้วก็หนีออกมาไม่งั้นกูโดนแน่รู้เลยรู้เลยว่า skill วืดมันอยู่ไว้ไอ้โง่ โอเค โอเค แล้วก็ skill ของเราใส่เลยนะจากจนคูด เราต้องรอจังหวะอีกรอบนึงฟึบฟึบแล้วก็เข้าเลยครับจังหวะนี้ตูมตำรวจตรวจตาตูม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 ถอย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 โอเค สวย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 อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ก็คุมอยู่ เอาแล้วขึ้น ลูกเตะ ไหนวะไม่มองไม่เห็นตึ๊ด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  ปึ๊บฟู ยิง นี่เนี่ยฮิฮิวู้ นะมันก็แค่คนที่กระจอกแต่มันไม่ควรมีรักไม่ได้ จะเข้าใกล้เด็กไอ้หานี่ ไอ้นี่จีจ้าคุณตำรวจคุณตำรวจเอ้ยเลือดไปเหลือครึ่งหลอดแล้วท่านผู้ชมดูว่ารอบนี้มันจะ drop บีเซนโตให้เราหรือเปล่า นะต้อง drop แล้วแหละเราจะได้เอามารีวิวเนาะท่านผู้ชมเนาะ ใช่ไหมเออเออเออโอ้อ้าวอ้าว เจ็บ เจ็บมากเจ็บมากเจ็บระดับน้อยถึงแบบเจ็บปวด จิ้ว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  กระโดดสเต็ปแล้วก็ตบตู้มแล้วก็ไม่โดนสวยหาประจามแตกไม่ตายเลย skill มันน่าสนมากครับต่อมันมีแค่สอง skill ก็เหอะนะ ข้าชอบอยู่ดีเจ้านี่แข็งแกร่งอยู่ครับเฮ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายเลยเมื่อกี้ชิบหายเลย ฮือฮาครัวมึง ลูกเตะ ลูกเตะสันเนื้อเตะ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 สันคอแล้วก็สันขวาน แล้วก็ถอยปุ๊บตีนี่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  เฮ้ย boss ใกล้ตายแล้วครับท่านผู้ชมเรา boss boss วิ่งก่อนใจเย็น แล้วก็ลูกเตะปึ๊บ ปึ๊บรอจังหวะแล้วก็ยิง แล้วก็ถอยก่อน ปึ๊บปึ๊บเป็นไง ยี่สิเจอกันเลยยี่สิ อู้ ว้ายย่าย่า boss นะ boss เดี๋ยวเราเปิดขาไฟก่อน มันจะโดน skill นี้ไม่ได้ครับเพราะมันแรงมาก มันแรงมากมันแรงมากแล้วก็โดด อู้ว้าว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 วิ่งดิเฮ้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อนใจเย็น วืดวืดเออเออเอออย่าตายนะเดี๋ยวเราจะตายไม่ได้ท่านผู้ชมคือเราจะตายไม่ได้จริงๆครับแต่กดเสียหายชิบหาย นี่ยิงซ้ำอีกหนึ่งดอกให้ถือว่าแถมถือว่าแถมแถมแถม เราจะเล่นเจ็ดถอยก่อน นะ แล้วก็ลูกเตะความเร็วแสง ใช่เราเตะแล้วก็ถอยเลยครับท่านผู้ชม แล้วก็หอกเพลิงเฮ้ยไม่ใช่หอกแสงก็ที ก็นี่ไงวู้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  วู้ ว้าวว้าว ว้าวว้ วว้าวว้าวว้าวเอาไม่ใช่ว้าวไปแล้วยาวว้าวเยอะแหละเยอะจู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 โอ้โหจีเนี่ยจีเนี่ยดับบอสโอเค boss ใกล้จะตายแล้วได้เวลา combo สุดท้าย ออกแสง แล้วก็ลูกเตะแสง แล้วก็ boss ตายเย่เย่ไม่ drop เลยที่เนี่ยการ drop มันแค่สิบเปอร์เซ็นต์เองนะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราตัด boss ไปตัวที่สองเลยนะครับผม บ๊ายบาย โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ boss ตัวที่สองก็ re cooldown เสร็จแล้วนะครับ ไปทีนี้เราไปตีบอสกันเลยดีกว่าครับผม เฮ้ยทำไมไปไม่ได้ เฮ้ย ปกติมันทะลุได้นะตอนเนี้ย โอเคครับท่านผู้ชมเราจะไปแบบความเร็วแสงเลยไป
I just wanna be known, I just wanna be home. Feel like I'm all alone and I need to do it on my own, yeah. Wake up, early mornings, late nights, hopping on a different flight. What's the meaning of life, ayy? Wake up, same ish, different day. Make a wish, call it pray. Am I sick? Am I okay, ayy? Stay up, late nights, still in pain. In my mind, it decays as I try to make a change. See the sun, see it set, feel some pain, feel regret. All the same, what is next? I'm to blame for my head, uh. Life, it changes in many different ways, yeah. You turn the page and you see a new day, yeah. Be the same or you go and make a name, yeah. Listen to hate or help someone who's in pain, yeah. We all want love and we all wanna be great, yeah. It's not enough, so we keep running the race, yeah. This life is tough if you let it be that way, yeah. Sit back and love your own journey every day. I got a lot of deep thoughts in my bed, got me feeling like a weak spot. In my head, and I ask myself to please stop. Take a breath, need to get all of these deep thoughts out my head, yeah. I just wanna be known, I just wanna be home. Feel like I'm all alone and I need to do it on my own. I just wanna be known, I just wanna be home. Feel like I'm all alone and I need to do it on my own, yeah. I live for music, yeah, I love to do it, yeah. It's therapeutic and I need it to get through it, yeah. I keep on moving, yeah, I keep on doing, yeah. I keep improving so people can feel it too and go on and fix their lives one decision at a time, one vision, one mind. We're winning this grind, okay, okay, let's make each other proud. Turn the future into now, turn this world upside down, uh.
โอเคครับท่านผู้ชม boss ตัวที่สองก็ตายที่เรียบร้อยนะครับ ยังไม่ drop เลยครับ ผมขอพอก่อนดีกว่า โอเค เดี๋ยวไว้มาคลิปหน้าอีก ตอนที่เราฆ่าแล้วได้บิซินโดนะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
Work hard, yeah.